แค่สองคนนี้เท่านั้น ฟาวเลอร์จิ้มตัวแทนซาลาห์และก็มาเน่ หากเขาทั้งสองคนนี้ไม่ต่อสัญญานะ กองหน้าในคราบผู้รักษาประตู เคเลเฮอร์ฮีโร่ฟันไดแกร่งซาลาห์คือจัด ตัดเกรดแข้ง Liverpool คว้าแชมป์คาราบาวคัพนัดเมื่อคืนนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยการที่ทางร็อบบี้ฟาวเลอร์อดีตกองหน้าของทาง Liverpool ลงความเห็นมาว่ามีพ่อค้าแข้งแค่สองรายเท่านั้นที่ Liverpool สมควรดึงมาร่วมทัพ หากสุดท้ายแล้วโมซาลาห์จะไม่ต่อสัญญากับทีมแอนฟิลด์ โดยปัจจุบันดาวเตะทีมชาติอียิปต์เหลือสัญญากับทางหงส์แดงอีกเพียงแค่ สิบแปด เดือน และแม้ทั้งสองฝ่ายจะแสดงท่าทีว่าต้องการจะต่อสัญญากัน แต่จนป่านนี้ความชัดเจนยังไม่กระจ่างนะ และที่สำคัญซาลาห์เองกำลังสร้างผลงานได้อย่างร้อนแรง โดยซีซั่นนี้เขากระทุ้งไปในประตูได้ทุกรายการนะฮะ ยี่สิบเจ็ด ลูกจากทั้งหมด สามสิบเอ็ด นัด จึงทำให้สาวกเรดแมชชีนเกรงว่ายอดดาวยิงจะถูกทีมมหาเศรษฐีดึงไปร่วมทีม ขณะที่ฝ่ายบางฝ่ายนั้นก็มองว่าสตาร์แอฟริกันอาศัยจำนวนประตูที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ลูก เท่าตะบันใส่สโมสรเรียกค่าแรงสูงเกินไป จึงเป็นเหตุให้บอร์ดยังไม่พิจารณาต่อสัญญาของเขาในครั้งนี้ ซึ่งต่อปัญหาดังกล่าวฟาวเลอร์ซึ่งสอยตาข่ายกับทาง Liverpool ไปได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ประตู มองว่าหากที่สุดแล้วซาลาห์จะย้ายออกจากทางแอนฟิลด์ เขาเชื่อมาว่าเหมือนนักเตะแค่สองรายเท่านั้นที่จะมีศักยภาพมากพอต่อการย้ายมาเป็นตัวแทนของบังโม คือเอ็มบัปเป้กองหน้าของทางปารีสแซงต์แชร์แมง และก็ทางเออร์ลิงบาวฮาแลนด์หัวหอกของทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในครั้งนี้ เหมือนกับแฟนบอล Liverpool ทั่วโลกที่อยากจะให้สโมสรต่อสัญญาใหม่กับทางโมนะ และก็ซาดิโอมาเน่ ฟาวเลอร์ก็ได้เอ่ยเอาไว้ ผมไม่คิดเหมือนกันว่าคนส่วนใหญ่ที่เชื่อมาว่ามันจะเป็นการสมคบคิดที่กำจัดทั้งคู่ออกจากสโมสร เพื่อแทนที่ด้วยนักเตะหนุ่ม คำถามคือหากพวกเขาไม่ต่อสัญญา พวกเขาก็อาจจะถูกขายในช่วงซัมเมอร์ และ Liverpool เนี่ยจะต่อกรกับทางซิตี้ในสั้นหน้าไหวหรือไม่ ถ้าไม่เช่นนั้นแล้วพวกเขาก็ต้องเซ็นสัญญากับทางเอ็มบัปเป้และก็เออร์ลิงบาวฮาแลนด์มาแทนทั้งคู่ แต่การใช้เป็นเงินล้านไม่ได้การันตีอะไร หากจะมองดูกรณีของโรเมลูลูกากู ซึ่งทั้งสองคนนี้สามารถแทนที่พวกเขาได้ แต่หากทั้งคู่ยังเล่นได้อีกอาประมาณ ห้า ปี อย่างที่คล็อปบอก แล้วจะพยายามแทนที่ทั้งคู่อีกทำไม โดยเฉพาะในเมื่อพวกเขารู้ระบบของคล็อปอย่างทะลุปรุโปร่งในครั้งนี้ หลังผ่านการดวลเป้ามาราธอนด้วยผู้เล่นครบทั้ง สิบเอ็ด ราย หนึ่งในฮีโร่ของทาง Liverpool ค่ำคืนนัดเมื่อวานนี้ที่ทางนิวเวมบลีย์สเตเดียม คือควิน เคเลเฮอร์ นายด่านมือสองที่ได้รับความไว้วางใจ ยืนเฝ้าเสาเป็นตัวจริง ซึ่งบทบาทของเคเลเฮอร์บนเวทีพรีเมียร์ลีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือตัวสำรอง แต่สำหรับทางฟุตบอลถ้วยคาราบาวคัพแล้วเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะ เวทีนี้คือพื้นที่สำหรับเขาก็จริง และบทสรุปสุดท้าย โทรฟี่นี้คือสิ่งที่เขาคู่ควรจะได้รับ เคเลเฮอร์นั้นถือเป็นหนึ่งในโปรเจกต์ของจอห์นอันสเตอร์เบิร์ก ผู้รักษาประตูหงแดง โดยโปรเจกต์ที่ว่าคือการทำภาพฝาผนังที่รวมยอดผู้รักษาประตู Liverpool อยู่ในนั้น ซึ่งประดับที่ แอคซ่า Training Center ซึ่งอันเตอร์เบิร์กว่าจ้างจอห์นอันชอร์ จิตรกรท้องถิ่นให้มาวาดภาพนี้ ประกอบไปด้วยเอลลิซา สกอต ทอมมี่ โรเลน เรย์ ครีแมน บรูซ กอปเบรา เจสซี่ คูเดช ตลอดจนถึงอลิซงเบเกอร์ โดยทั้งหมดนั้นต่างประสบความสำเร็จสร้างประวัติศาสตร์ให้สโมสรกันทั้งหมดในครั้งนี้ และสำหรับทางเคเลเฮอร์การได้ร่วมโปรเจกต์ภาพนี้นับเป็นเป้าหมายของเขาเช่นเดียวกัน ซึ่งตรงกำแพงนั้นมันเต็มไปด้วยเหล่าตำนานของทีม ดังนั้นมันคงจะเป็นเกียรติเป็นอย่างมากสำหรับผม ที่ได้อยู่บนนั้นเช่นเดียวกันนะ มันคงจะเป็นเรื่องที่ดีและก็วิเศษเป็นอย่างมากถ้าผมเนี่ยได้อยู่บนนั้นด้วย เวลาที่คุณได้เห็นมันทุกครั้งที่ไปซ้อม มันทำให้คุณรู้สึกดีเป็นอย่างมาก มันเป็นเรื่องที่ดีที่เรานั้นมีโอกาสจะได้แชมป์ และผมเองก็อาจจะถูกวาดให้อยู่บนกำแพง ร่วมกับคนเหล่านั้นด้วย ซึ่งการที่เราได้ซ้อมต่อหน้าภาพวาดแบบนั้น ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจชั้นยอดสำหรับเราเลยนะ โดยก่อนหน้าคือวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ อาเคเดเฮอร์นั้นมีโอกาสคว้าถ้วยรางวัลเพื่อเพิ่มโอกาสที่จะเข้าไปอยู่ในจิตรกรนั้น ซึ่งเขากำลังจะลงเล่นเป็นนัดที่ แปด ของฤดูกาลแล้ว และจะเป็นการเล่นนัดที่ สิบเจ็ด ในสีเสื้อหงส์แดง Liverpool ซึ่งคาราบาวคัพเป็นรายการที่เคเลเฮอร์นั้นได้รับบทบาทเป็นมือหนึ่ง เขาแสดงให้เห็นถึงความสามารถจนเบียดอาเดรียนในด่านรุ่นพี่ขึ้นไปเป็นมือสองประจำทีมของทางเจเก้นคอปได้ หลังจากเซฟจุดโทษคว้าชัยเหนือทางเลสเตอร์ซิตี้รอบก่อนรองชนะเลิศ เขาคนนี้ก็เสียตำแหน่งตัวจริงกับทางอาริซงในเกมรอบรองเล็กแรกที่เจอกับทางอาร์เซนอล แต่นั่นเป็นเหตุผลเรื่องแทคติกที่ครอปอยากจะให้ผู้รักษาประตูแซมบ้าที่มีแมตช์ฟิตเนสก่อนที่เข้าสู่การลงเล่นในเกมลีกตอนสุดสัปดาห์ และพอเลกที่สอง เคเลเฮอร์เองก็กลับมาคืนตัวจริงกันอีกครั้งในชัยชนะที่เอมิเรตส์สเตเดียมในครั้งนี้ ซึ่งคล็อปเองก็ถูกถามถึงเรื่องการใช้ผู้รักษาประตูสำหรับเกมนัดชิงชนะเลิศที่นิวเวมบลีย์เขายืนยันเต็มปากเลยว่าไม่เกิดเหตุการณ์สุดวิสัยอย่างจริงๆ ไม่ว่าอย่างไรก็ตามที่ตรงนั้นเป็นของนายด่านไอริช ร้อยเปอร์เซ็นต์ ความคิดของผมในตอนนี้คือผมจะส่งเขาลงเล่น ผมมองไม่เห็นเหตุผลเลยว่าทำไมผมถึงไม่ควรทำอย่างนั้น คิวินสมควรได้รับโอกาสนี้ เขาเป็นคนพาทีมมาถึงรอบนี้ได้ ซึ่งแน่นอนว่าเมื่อรับรู้แบบนี้เด็กหนุ่มวัยสามปีรายนี้ก็ย่อมรู้สึกดีใจเป็นธรรมดา เธอเขาได้บอกว่าดีใจเป็นอย่างมากเลยครับ ที่ได้ยินแบบนั้น ผมไม่รู้หรอกนะว่าผมจะได้เล่นรอบชิงหรือไม่ แม้ผมจะได้ลงเล่นรายการนี้เป็นส่วนใหญ่ก็ตามที ผมไม่ได้ต้องการหลักประกันใดๆหรอกนะ ผมมีความสุขเป็นอย่างมาก ถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เป็นตัวแทน Liverpool ในรอบชิงชนะเลิศ และผมเชื่อเสมอว่าผมสามารถขึ้นเป็นตัวจริงได้ แต่นี่ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับผมจริงๆนะ Liverpool เปิดฉากคว้าแชมป์แรกได้สำเร็จหลังดวลจุดโทษเอาชนะ chelsea ไป สิบเอ็ดต่อสิบ หลังเสมอกันในเวลา หนึ่งร้อยสิบ นาที ศูนย์ต่อศูนย์ ที่สนามเวมบลีย์ในรอบชิงชนะเลิศในศึกคาราบาวคัพเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยตลอดทั้งเกมสิงห์คราม chelsea มีโอกาสส่งบอลเข้าไปซุกก้นตะข่ายถึง สาม ครั้ง แต่เป็นจังหวะล้ำหน้าหมดเลย ขณะที่ทางเควินเคเลเฮอร์นายทวารดาวรุ่งสวมบทฮีโร่ทั้งเซฟในเกม และก็ยังยิงจุดโทษตัดสินแชมป์ในครั้งนี้ เดี๋ยวกันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าจะมีอะไรกันบ้าง เริ่มจากหนึ่งนะฮะ เควินเคเลเฮอร์ โชว์ซูเปอร์เซฟในช่วงต้นเกมจากจังหวะการยิงของคริสเตียน พูลิซิชและก็ใช้เท้าเซฟได้อย่างน่าเหลือเชื่อ จากการยิงของโรเมลูลูกากูในระยะเผาขน ช่วงทดเวลาบาดเจ็บในเวลาปกติ และยังกดจุดโทษคนสุดท้ายนำทีมคว้าแชมป์อีกด้วย งานนี้เอาไป แปด คะแนน เฟอร์จิล ฟานไดค์เล่นด้วยความนิ่ง คุมเกมรับได้อย่างเหนียวแน่น ทำหน้าที่คอยเช็คล้ำหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยนะ พลาดยืนล้ำหน้าในจังหวะที่มาติฟโขกประตู และก็มีโอกาสมงเต็มๆในจังหวะเตะมุม แต่โดนเอดูอาร์เมนดี้เซฟได้อย่างสุดยอด คู่ควรสำหรับตำแหน่ง Man of the Match แล้วในเกมนี้ ได้ไป แปด คะแนน โจเอลมาติฟ ครึ่งแรกยืนตำแหน่งหลวมไปหน่อย ให้เมสันเมาส์หลุดเข้าไปยิงโล่งๆ แต่โชคดีที่ชนเสา และครึ่งหลังเล่นอย่างเหนียวแน่นมากยิ่งขึ้น งานนี้ได้ไป เจ็ด คะแนน แอนดรู โรเบอร์สัน งานนี้มีพละกำลังเต็มเปี่ยม วิ่งขึ้นลงตลอด หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที ประสานงานกับทางดีอาร์สได้อย่างลงตัว แต่จังหวะเปิดบอลจากริมเส้นยังไม่ค่อยแม่นยำมากมายนัก ได้ไป เจ็ด คะแนน เทนอเล็กซานเดอร์ อาร์โน งานนี้ผลงานต่ำกว่ามาตรฐาน เกมรับก็ไม่ค่อยดีนัก เกมรุกก็ไม่ได้ช่วยอะไรมาก มีทีเด็ดจากการเล่นลูกตั้งเตะ แต่ช่วงต่อเวลาพิเศษ สภาพร่างกายแทบวิ่งไม่ไหว ต้องเล่นแบบประคองตัวจนกระทั่งโดนจุดโทษ ได้ไป หก คะแนน นาบีเกตาได้ลงสนามแบบไม่คาดคิดเนื่องจากทางเทโก้อันคันโตราบาดเจ็บช่วงวอร์มอัพ ผลงานครึ่งแรกสู้กับแดนกลาง chelsea ได้ดี มีลูกบู๊มันๆหลายจังหวะ ได้ยิงไกลแต่ก็โดนแมนดี้เซฟเอาไว้ได้ ส่วนครึ่งหลังไม่มีอะไรโดดเด่นนะฮะ ได้ไป หก คะแนน ฟาบินโย ช่วงต้นเกมทำอะไรไม่ค่อยได้มากมายนัก การเข้าปะทะกับคู่แข่งดูกล้าๆกลัวๆแต่หลังจากผ่านไป สิบห้า นาที ผลงานเริ่มโดดเด่นอย่างต่อเนื่อง งานนี้ได้ไป แปด คะแนน จอร์แดน แฮนเดอร์สัน ฟอร์มค่อนข้างจะเงียบมากๆเลยนะ ถือว่าเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานของตนเอง งานนี้ได้ไป หก คะแนน ลุยดิอาซโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดอีกครั้งคอยปั่นป่วนเทโวชาโดบาได้ตลอดทั้งเกมและทุกครั้งที่บอลมาถึงเขาหงแดงมีลุ้นสร้างความหวาดเสียวได้ตลอดเลยนะฮะโดยมีจังหวะกดประตูแล้วแต่แมนดี้เซฟได้ได้ไปแปดคะแนน ซาดิโอมาเน่ฟอร์มไม่ต่างกับทางซาลาห์แต่เด่นกว่าตรงที่ความเร็วสามารถป่วนคู่เซนเตอร์แบ็กของ chelsea ได้มีจังหวะทองฝังเพชรหน้าปากประตูแต่ดันยิงไปโดนแมนดี้เซฟได้อย่างน่าเหลือเชื่อได้ไปหกคะแนน Mohamed Salah โดนอันโตนิโอ รูดิเกอร์ตามประกบติดจนเล่นไม่ออกแต่พยายามวิ่งหาพื้นที่ว่างนะฮะเพื่อจะหวังสร้างโอกาสในการทำประตูความสามารถเฉพาะตัวยังขู่นรับ chelsea ได้แต่ก็ไม่มีจังหวะสร้างความหวาดเสียวอะไรมากมายนักงานนี้ได้ไปหกคะแนน และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันทุกคนครับ